เพื่อเตรียมรับมือกับภาวะเงินเฟ้อ คณะกรรมการนโยบายการเงินจึงมีมติปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายอีก 0.25% ช่วง Stock Focus วิเคราะห์ตลาดทุนไทยในรอบสัปดาห์ หุ้นหลายกลุ่มยังมีอนาคตสดใส Community Mall หรือศูนย์การค้าในย่านชุมชน นับเป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่ผู้ประกอบการรุ่นใหม่ หันมาให้ความสนใจ เหล่าเซเลบริตี้เข้าร่วมงานเค้กช็อกโกแลตเพื่อน้อง ในบรรยากาศอันแสนอบอุ่น ที่โรงแรมมิเลเนียมฮิลตันกรุงเทพ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกันเช่นเคยนะคะในรายการเจาะข่าวเล่าความกับดิฉันวัสดาปกมนตรีค่ะเราพบกันเป็นประจำนะคะทุกวันอาทิตย์อย่างนี้เวลา 14 นาฬิกาโดยประมาณค่ะในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมามีแต่คนกังวลเรื่องของราคาน้ำมันนะคะเพราะว่าราคาขายปลีกหน้าปั๊มก็แพงเอาการอยู่แล้วแล้วก็ยังกังวลว่าราคาใน น้ำมันดิบในตลาดโลกนั้นจะพุ่งสูงขึ้นอีกหรือเปล่าแต่ก็ยังดีค่ะที่มีข่าวว่าโอเปกจะเร่งกำลังการผลิตเพิ่มขึ้นมาชดเชยในส่วนที่หายไปจากลิเบียนะคะแต่ยังไงก็ตามถ้าหากว่ามาดูดอกเบี้ยเฉพาะของในเมืองไทยก็ปรากฏว่าได้มีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายไปอีก 0.25% ตอนนี้อัตราดอกเบี้ยนโยบายของเราอยู่ที่ 2.50% นะคะแล้วก็มีหลายคนมองว่าเดี๋ยวถ้าหากว่าใกล้เลือกตั้งจะต้องมีการกระตุ้นเศรษฐกิจกันอีกรอบหนึ่งค่ะก็คงจะต้องมีการขึ้นดอกเบี้ยนโยบายกันอีกในช่วงนั้นเนื่องจากว่าจะต้องมาสกัดเงินเฟ้อให้ได้นะคะนายแบงค์หลายคนวิเคราะห์ว่าภายในสิ้นปี 2554 นี้เนี่ยอัตราดอกเบี้ยนโยบายน่าจะไปอยู่ที่ 3% เรื่องราวต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันจะกระทบกับชีวิตของคนไทยและก็เศรษฐกิจของไทยยังไงบ้างคุยกันค่ะ
ธนาคารแห่งประเทศไทยได้ประกาศปรับดอกเบี้ย นโยบายขึ้นอีก 0.25 เมื่อวันที่ 9 มีนาคมที่ผ่านมานะครับ โดยตอนนี้ดอกเบี้ยนโยบายก็อยู่ระดับประมาณ 2.5% ซึ่งก็ถือว่าเป็นการปรับขึ้นอีกครั้งหนึ่งในปีนี้ นับเป็นครั้งที่ 2 นะครับ สาเหตุหลักก็คงเป็นเพราะว่าราคา โภคภัณฑ์ทั้งหลายเนี่ยในตลาดโลกเนี่ยปรับตัวสูงขึ้น และราคาน้ำมันก็ปรับตัวสูงขึ้นมาก ส่วนหนึ่งของราคาน้ำมันที่ปรับขึ้นมานั้นก็มาจากปัญหาตะวันออกกลางที่มีความไม่สงบเกิดขึ้นทำให้ราคาน้ำมันเนี่ยปรับขึ้นมามากเกินปกติไปตอนนี้ก็อยู่ระดับประมาณ100 กว่าๆเล็กน้อยนะครับต่อบาร์เรลนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับเชื่อว่าตะวันออกกลางเนี่ยน่าจะค่อยๆคลี่คลายลงไปราคาน้ำมันก็คงจะกลับมาอยู่ระดับที่ปกติที่ควรจะเป็นของมันซึ่งปีนี้เนี่ยคาดการณ์ว่าราคาน้ำมันน่าอยู่ระดับประมาณ 80-90 เหรียญและในปีหน้านะครับก็น่าจะเห็นราคาน้ำมันระดับประมาณ100 เหรียญได้พูดง่ายๆว่าเราก็คงอยู่ในภาวะราคาน้ำมันอยู่ในขั้นที่สูงเพราะเนื่องจากความต้องการของน้ำมันนี่มีเพิ่มขึ้นเนื่องจากการฟื้นตัวเศรษฐกิจโลกและเศรษฐกิจของเราด้วยเช่นเดียวกันนะครับประการที่2เนี่ยการที่ราคาโภคภัณฑ์ทั่วโลกปรับตัวสูงขึ้นมามากก็เพราะว่าจากหลายเหตุผล สภาพดินฟ้าอากาศที่แปรปรวนทำให้ผลิตผลเนี่ยไหลที่ไม่ได้ผล ทำให้ราคาปรับตัวสูงขึ้นขณะเดียวกันความต้องการของพืชผลหรือโภคภัณฑ์เหล่านี้ก็มากขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับจึงเป็นแรงกดดันต่อภาวะเงินเฟ้อพอสมควร โดยสรุปครับเงินเฟ้อเนี่ยขยับตัวขึ้นมาตลอดเวลาจึงจำเป็นที่จะต้องระมัดระวังไม่ให้เงินเฟ้อกระโดดเกินไปนักก็มีความจำเป็นของทางการที่จะต้องดูแลให้เงินเฟ้อเนี่ยอยู่ระดับที่พอควบคุมได้ให้อยู่ระดับเป้าหมายที่ต้องการนะครับการขึ้นดอกเบี้ยคือการพยายามชะลอและเป็นการส่งสัญญาณต่อตลาดการเงินด้วยเช่นเดียวกันอย่างไรก็ตามเนี่ยในอนาคต ก็จะเห็นว่าจะอยู่ในช่วงการมีการเลือกตั้งก็อาจจะมีการกระตุ้นเศรษฐกิจมากสักหน่อยในระยะข้างหน้านี้เป็นไปได้เหมือนกันนะครับเงินเฟ้ออาจจะขยับตัวขึ้นไปอีกได้ก็เป็นไปได้เหมือนกันที่ธนาคารกลางอาจจะต้องปรับดอกเบี้ยขึ้นไปอีกเพื่อสกัดเงินเฟ้อตามไปด้วยเป็นไปได้ครับในปีนี้เราอาจจะมีเห็นการปรับดอกเบี้ยขึ้นติดต่อกันหลายครั้งก็ได้นะครับและอาจจะทั้งปีอาจจะปรับขึ้นรวมกันมากกว่า 1% ก็ได้ครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผู้ประกอบการทั้งหลายก็ต้องระมัดระวังเตรียมตัวประชาชนผู้บริโภคเองนะครับขณะนี้ก็ยังบริโภคได้เต็มที่อยู่การส่งออกยังดีอยู่นะครับอย่างไรก็ตามนะต้นทุนของการดำเนินงานก็อาจจะปรับตัวสูงขึ้นได้จึงต้องพยายามประหยัดมัธยัสถ์และขณะเดียวกันก็ต้องพยายามที่จะปรับปรุงการผลิตให้มีคุณภาพมากขึ้นเพื่อจะแข่งขันได้ต่อไปนะครับและประชาชนเองก็ต้องเตรียมตัวที่จะรับภาระดอกเบี้ยที่ขยับตัวสูงขึ้นใครที่เป็นลูกหนี้ก็คงจะมีภาระเพิ่มขึ้นผู้ฝากเงินก็คงได้รับดอกเบี้ยปรับตัวขึ้นมาบ้างนะครับก็คงจะเป็นตามกลไกตลาดต่อไปครับ
ตัวของดัชนีตลาดทุนบ้านเราเนี่ยสามารถขยับปรับขึ้นมาสูงกว่าระดับ 1,000 จุดได้
ก็จันกระเพาะเนี่ยได้รับสินเชื่อของ SME Bank ตั้งแต่ SME Bank เนี่ยตั้งที่จังหวัดเพชรบุรีครั้งแรกแล้ว แล้วก็เราเป็นลูกค้าชั้นดีมาโดยตลอด ก็ SME Bank เนี่ยจะช่วยในเรื่องของเสริมสภาพคล่องของธุรกิจเราอย่างเช่น ครั้งแรกเนี่ยผลิตภัณฑ์เราเนี่ยมีน้อยมีแค่ 5 ชนิด แต่ปัจจุบันนี้ผลิตภัณฑ์เรา 20 กว่าชนิด แล้วก็เรามาในเรื่องของเรื่องการส่งออกด้วยนะคะ เราก็ต้องใช้ตรงนี้กับ SME Bank เราขอขอบคุณ SME Bank เป็นอย่างมากที่ ช่วยเหลือ จันกระเพาะมาโดยตลอดตั้งแต่แรก
ถ้าท่านต้องการเงินทุนเพื่อขยายกิจการหรือเสริมสภาพคล่องทางธุรกิจ มั่นใจบริการสินเชื่อรายย่อยกับเรา ติดต่อขอคำปรึกษาได้ที่ SME Bank ทุกสาขาทั่วประเทศครับ
ด้วยประสบการณ์กว่า 80 ปีในการผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้าพรีเมียมระดับโลก Fisher & Paykel ตู้เย็นอันดับหนึ่งในออสเตรเลียและนิวซีแลนด์ เทคโนโลยีอัจฉริยะ Active Smart ปรับความเย็นและอุณหภูมิในแต่ละส่วนได้คงที่สม่ำเสมอพร้อมระบบกันน้ำแข็งเกาะใช้ Fisher & Paykel เสมือนพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น วิเคราะห์ข่าวร้อน ทันโลกเศรษฐกิจ เจาะลึกทุกเรื่องที่ทุกคนพูดถึง ทุกข่าวสังคมและความเคลื่อนไหวของบุคคลชั้นนำที่คุณไม่ควรพลาด ใน Social News Plus ที่นี่ที่เดียวในรายการเจาะข่าวเล่าความกับอวัสดาปกมนตรี ทุกวันอาทิตย์เวลา 14 นาฬิกาทาง TNN 24